ตัวเลขไม่ใช่แค่การนับ แต่คือพื้นฐานสำคัญของการคิดคำนวณ วันนี้เราจะมารู้จักการรับรู้ตัวเลขหรือ number sense กันครับ การรับรู้ตัวเลขคือความสามารถในการเข้าใจความหมายของตัวเลข ความสัมพันธ์ของจำนวน และการใช้ตัวเลขแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เริ่มจากพื้นฐานที่สุด คือการนับและรู้ว่าตัวเลขแทนจำนวนเช่นแอปเปิล3ลูกก็แทนด้วยเลข 3 นั่นเอง ต่อมาคือการเปรียบเทียบ เช่นรู้ว่า 12 มากกว่า 9 หรือ 9 น้อยกว่า 12 เข้าใจความสัมพันธ์ของจำนวนเช่น 10 ประกอบด้วย 7 กับ 3 หรือ 6 กับ 4 ก็ได้ การประมาณค่าคือทักษะสำคัญเช่นมองถุงลูกปัดแล้วเดาว่าน่าจะประมาณ 20 ถึง 25 เม็ดโดยไม่ต้องนับทั้งหมด การเห็นรูปแบบเป็นอีกทักษะหนึ่งเช่น 2 4 6 8 10 คือการเพิ่มทีละ 2 ทักษะเหล่านี้ใช้ในชีวิตจริงทุกวันเช่น การซื้อของการตวงอาหารหรือแม้แต่การดูเวลา การรับรู้ตัวเลขคือพื้นฐานของการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ถ้าเข้าใจเรื่องนี้คณิตศาสตร์เรื่องอื่นก็จะง่ายขึ้นอีกเยอะ